ร่วมพาเพลินโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไทยเรนท์อะคาร์ โก๋แก่มันทุกเม็ด พานาโซนิค
ผมกำลังอยู่พาท่านผู้ชมมาที่ศูนย์ พานาโซนิค
ใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight
ทำไมปิกอัพต้องอีซูซุดีแม็กซ์ไปดูกัน ใช้น้ำมันติ๊ดเดียว จิกทุกโค้ง ทนทาน ผู้ใช้จริงยืนยันเฮ้ยปิกอัพต้อง
ผมกำลังยืนอยู่ตรงชัยภูมิที่เหมาะสมพอดีเลยนะครับนี่คือใต้โคมไฟยักษ์ที่มีความสูงถึง 45 เมตรครับ โอ้ นี่เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่ครับ วัดอาซาสึกะครับ
ใครมีอะไรดีๆมันก็ให้กันไป
ท่านผู้ชมครับนี่คือเตาจุดธูปนะครับก็ผู้คนก็ไปซื้อธูปมาแล้วก็มาจุดตรงนี้นะครับแล้วก็เดินมาตรงนี้ เอาธูปมาปักตรงนี้ครับ หลังจากปักตรงนี้ปั๊บก็จะกวัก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 ให้ธูปเนี่ยเข้ามาและคนส่วนมากก็จะเอากระเป๋าสตางค์นะครับ ฮึบฮึบฮึบโชคดีเข้ากระเป๋าเงิน <laughs> เงินทองไหลมาเทมาเข้าตัวด้วยวู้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 เจ๋งอ่ะ <laughs> ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่ทะเลสาบอาชินะครับแท้ที่จริงแล้วญี่ปุ่นนะชาวญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าทะเลสาบอาชิโนโกะนะครับที่ก่อตัวขึ้นมาจากลาวาของภูเขาไฟที่ระเบิดมาเมื่อ 3,000 ปีที่แล้วนะครับที่ภูเขาไฟฮาโนโกะนะครับไปเลยไปเที่ยวกันโอ้นี่เลยประตูเมืองตามผมมา
แต่สิ่งดีๆในโลกนี้เราอย่าไปทำลายดูแลรักษาเยียวยาโลกนี้
ท่านผู้ชมครับเรื่องของงานศิลปะเนี่ยเกิดขึ้นในทุกๆที่ในทุกๆแห่งทั่วโลกเลยทีเดียวไม่เว้นแม้แต่ตะแกรงกั้นท่อระบายน้ำที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยสวยดีไม่หยอกเลยนะครับเป็นรูปหงส์ครับผม เราพาท่านผู้ชมมาชิมอาหารญี่ปุ่นกันที่ร้านโคฮันโซในแบบญี่ปุ่นเซตเมนูมาเพียบพร้อมเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทานปลา กาวาซากิกันครับนี่เลยญี่ปุ่นแท้ๆลุย ท่านผู้ชมครับและตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้หญิงเนี่ยเขาสาธิตวิธีการทานอาหารในแบบดั้งเดิมนะครับดูเลยนะครับ โดโซโดโซโดโซให้ เอาเนี้ยวางนะครับวางลงไปที่ริมขอบหน้าต่าง うまいうまいうまいโอ้ยชินะ วิธีการรับประทานอาหารในแบบญี่ปุ่นดั้งเดิมนะครับก็จะมีหลากหลาย อุปกรณ์ทีเดียวเลยอันนี้ก็คือสาก นี่เป็นสากกระเบือไว้ใช้ยันเรือรบในช่วงระหว่างสงครามเขาเขียนว่าสากกระเบือยันเรือรบ <laughs> นี่มุกครับ งานะฮะงาดำแล้วก็งาขาวบดกันไป พอบดให้ละเอียดแล้ว ก็เป็นน้ำซอส โอ้ออกแนวเปรี้ยวๆนิดๆนะครับใส่ลงไป และตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีเพื่อที่จะนำเอา ของทอด มาใส่ตรงนี้ระหว่างที่รอนะครับนี่ก็คือ ผักสลัด แล้วก็ใส่ด้วยน้ำสลัด นี่เลยครับและก็ นี่นะครับ เป็น เทรดมาร์คของที่นี่นะครับนี่เลยมันจะเป็นงาผสมกับวาซาบิผสมกับสาหร่ายประเทศญี่ปุ่นกินสาหร่ายเป็นหลักเลยนะครับเห็นไหมฮะ เทลงมาโอ้โหแช่เยอะไป <laughs> เริ่มด้วย สลัด อร่อยครับ อุด้ง ญี่ปุ่นจริงๆจะไม่นิยมใช้ช้อนนะฮะเราใช้ซดจากถ้วยเลย
สวัสดีค่ะ พบกับช่วงดีๆ 1 นาทีกับ PEA อีกเช่นเคยนะคะ ก็ต้องถือว่ายังคงเดินหน้าตามนโยบายส่งเสริมการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ โดยประกาศเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน PEA Presents Eco Light Tech Asia 2014 ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ รายละเอียดจะเป็นยังไงตามไปชมกันได้เลยค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA จัดงานแถลงข่าวพิธีลงนาม ประกาศเป็นเจ้าภาพการจัดงาน PEA Presents Eco Light Tech Asia 2014 ร่วมกับบริษัท NCC Exhibition Organizer จำกัด ตอบรับกระแสการอนุรักษ์พลังงานและการเติบโตด้านอุตสาหกรรมแสงสว่าง รองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน พร้อมดันให้ประเทศไทยเป็นฮับแห่งเอเชีย ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีแสงสว่างประหยัดพลังงาน นอกจากการลงนามแล้ว ยังมีการจัดเสวนาในหัวข้อเรื่อง PEA Presents Eco Light Tech Asia 2014 พัฒนาไทยสู่ศูนย์กลางนวัตกรรมแสงสว่าง เพื่อผู้ประกอบการแห่งอาเซียน อย่าลืมนะคะ แล้วพบกันในงาน PEA Presents Eco Light Tech Asia 2014 ในวันที่ 12-14 พฤศจิกายน พศ 2557 ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว พี่หยุดพูดก่อนหยุดพูดก่อน เอาละครับนี่ช่วงเวลาที่เราจะไปออนเซ็นกันนะครับและผมโชคดีมากที่เจอชาวญี่ปุ่นทั้ง4ท่านผมขอสวัสดีเขาเรียกว่าสวัสดีตอนกลางคืนเขาเรียกว่าคมบังวะนะครับผมจะสวัสดีพี่ๆเขาก่อน คมบังวะ
สวัสดีคนไทย
หน้าแตกเลยไหมล่ะ <laughs>